เอาไปยกมือใส่หัวจ้า
สาธุ
เลขท้ายสามตัวเด้อเดี๋ยวจะมาทำบุญอีกเอานี่ก่อน
นี่นี่เอานี่เอานี่
ลูกอันนี้ก่อน
อีกหนึ่ง
โอ้
จับมาลูกตัวไหน
จะมาจะไปแว่งไหมล่ะ
ยังไม่ทันดูตัวเลขค่ะ
มา
เอานะเอามา
เอา
ยกมือสาธุ
สาธุ
สาธุ
บักลาก็อยากจะได้นะ
เอามาเดี๋ยวเอานี่มาดิ
เอานี่มาไว้
ใส่ไว้นี่
เอานี่เอาไว้นี่เอาเขย่าอันนี้เขย่านี่เอาเลขท้ายสองตัวแล้วลูกนะเอาเขย่า
เนี่ยมันลูก109
เออ019เอาพัดที่ออกว่าล่ะลูกหลานก็เป็นแบบสั้นๆลงมาล่ะ
จับก็ได้ลูกจับก็ได้
เอา
จับลูกจับ
จับเลยเอา
จับเอาก็ได้ลูก
จับเอาเลย
ทำอย่างนี้คุณยายจะสอนทำอย่างนี้ทำอย่างนี้น่ะ
ไปสาม
ลองทำลองทำได้เอาดูลองทำได้ลูกได้เอาเอาทำตัวอย่างลงเอาละเออเออเออเอาแรง
แรง
แรงแรง
แรง
แรง
อึ๊บยิบยิบ
แรงอีก
ยิบโอ้โห
เอาแรงเออให้มันเอียงเอา
แรงอีก
หยิบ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 
ไม่หยิบไม่เขย่าเลยเขย่า
หยิบ
ยิบยิบยิบ
สามารถเอาเร็ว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 โอ้ยตายตาย
จะออกแล้ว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 
เอารุ่นมาแล้ว
จันนี้
เอารุ่นรุ่น
ตอนนี้ตอนนี้
เขย่าอีกลูกเขย่าอีก
รุ่น
เขย่าอีกเขย่าอีก
จับ
เขย่าเขย่า
จับขึ้นมาลูกจับขึ้นมาลูก
สาธุ
พอแล้วพอแล้ว
สาธุสาธุ
จิ๊บ
ตาเพื่อนนะ